ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำพุ สันกำแพงอีกครั้งหนึ่งนะ คราวนี้แบบจิ๊กได้มา ไข่ต้มไข่ด้วยทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้เลย ตอนมารอบแรกเหมือนแบบเราเที่ยวแบบพยายามจะเที่ยวหลายที่มาก มันก็เลยแบบว่าไม่ได้ มาดูให้ทั่วนะคะ นี่ก็เลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง อากาศตอนนี้มันเหมือนแบบถ้าตรงน้ำพุตรงที่จิ๊กยืนอยู่อ่ะมันร้อนนะ แต่ว่ามันจะมีไอเย็นๆอยู่ มันไม่ถึงว่าร้อนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ไปชมสถานีต่อไปกันดีกว่า ไข่ต้มของเราเองนี่ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่น้ำตก แม่กำปองนะจ๊ะ นี่ก็คือน้ำตกแม่กำปองนะคะ เมื่อรอบที่แล้วเนี่ย จิ๊กขึ้นไปไม่ถึงทุกคน เพราะว่ามามอไซค์แล้ววันนั้นอ่ะ มันตรงกับวันหยุด4วันของเดือนธันวาพอดีก็เลยแบบ ถอดใจไปไม่ไหวค่ะ เลยได้มารอบ2อีกดีใจมาก ก็คือคราวนี้มากับครอบครัวนะคะ ทั้งหมดเลย บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าของห้องนะคะ เสียงก็จะก้องหน่อย พอเดินออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ของจิ๊กจะเป็น deluxe นะคะ room ก็คือจะเป็นเตียง ใหญ่ขนาดนี้นะคะ จิ๊กนอนคนเดียวนะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นตรงนู้น นี่ แล้วก็จะมีตู้เย็นขนาดเล็ก มีโทรทัศน์ นะคะ แล้วก็มี ที่แขวนเสื้อผ้าเอาไว้นะคะ มีตู้เซฟ แล้วก็ มี ไดร์เป่าผมเนาะ ตรงนี้ โอเค มาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ห้องก็อย่างนี้เลย นะคะ ก็ห้องน้ำก็จะ ล็อกไม่ได้ เอาจริงถ้าห้องแบบเนี้ย จริงคิดว่าเหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ คู่รักมากกว่าเนาะ แต่ก็คือไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีคู่รักก็มาพักได้นะ แต่ก็มีอ่างนะคะ อ่างตรงนี้จะเป็นน้ำระบบเดียวไม่มีน้ำร้อนนะ แต่ว่าตรงที่อาบน้ำก็จะมีน้ำร้อน อันนี้ก็จะเป็นโถส้วม นะจ๊ะ ห้องอาบน้ำประมาณนี้ นะคะ ก็จะแบบถ้าใครมากับคนรักอยากเห็นคนรักอาบน้ำก็เปิดม่านโชว์กันไปเลยทีเดียว หรืออยากเห็นแฟนเรานอนอยู่ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เปิด ปึ๊บเนี่ยเห็นแฟนเรา เอ๊ะนอนอยู่ ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในส่วนอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ โรงแรมจะให้เลือก main course 2รายการเนาะ ส่วนไข่ดาว ไข่ ลวกหรือไส้กรอกเนี่ย ก็สั่งกับโรงแรมต่างหากนะคะ เพราะโรงแรมจัดแบบนี้เนี่ย เนื่องจากลูกค้าน้อย อันเกิดมาจากสถานการณ์โควิดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่แถวม่อนแจ่มเนาะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบสวนดอกไม้แล้วก็น้ำบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ตอนนี้ก็อากาศแอบร้อนเหมือนกันเพราะว่ามาตอนช่วง 10 โมงเนาะ แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเอามาบรรยากาศมาให้ดูกัน
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปเชียงใหม่รอบ 2 กับครอบครัวของจิ๊กนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จิ๊กด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บาย